ตรงนี้เราอยากรวมกันถึงขนาดพอแล้ว นักปฏิบัติ มักน้อยอย่างนั้นคือปกติแล้วก็ให้มันสะอาด ปกติที่อยู่ที่พักตามใจเจ้าของ จะให้มันอะไรเกะกะรุงรัง เดี๋ยวของไปตกไปตาม ลมตามไอ้สติ ไป อะไรต่างๆทั้งหมดหมดนะ เรื่องของสงฆ์ อาทิตย์เราก็มาใช้ของสงฆ์ แล้วก็รักษาของสงฆ์ไว้ ใช้ให้มันพอประมาณ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามทดสอบหนึ่งสอง
อย่ามันมากเกินไป ให้พอเหมาะพอดี แก่อัตภาพร่างกายของเจ้าของ เป็นคนสันโดษมักน้อย อย่ามักมาก ถ้ามักมากก็ไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมะ หลักของสวยของงามก็ไม่ใช่หรอก มันก็ไม่ใช่นะมันผิดวัตถุประสงค์ ผิดกับการปฏิบัติปฏิบัติก็เพื่อใช้ของ พอควรแก่อัตภาพร่างกายของเจ้าของ แก่ฐานะ คือขัดเกลากิเลส กิเลสมันชอบสวยชอบงามชอบหรูหรา ชอบ มากมาก มันไม่ชอบน้อยหรอก ทะเยอทะยานอยาก ได้สวยเท่าไรก็ไม่พอได้เท่านี้เอาเท่านี้ได้เท่านั้นเอา